สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรที่รักเพื่อนสหายทุกคนเหมือนเดิมครับผมวันนี้บ่าวเตหรือว่าช่องเกษตรกรไลฟ์สไตล์จะพามาอัปเดตแปลงข้าวโพดแปลงเดิมนะครับผมหลังจากวันก่อนคลิปที่แล้วบ่าวเตเอาลงไว้ก็ เป็นข้าวโพด 90 วันเนาะตอนนี้ก็ประมาณ103วัน4วันแล้วเดี๋ยวบ่าวเตจะพามาเยี่ยมชมแปลงนะครับผม เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆว่าเอาไปถ่ายที่ไหนมาให้ดูก็ไม่รู้ใช้แปลงของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้แปลงเดิมนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เคยเข้ามาดูช่วงแรกๆเนาะก็จะจำได้ว่าแปลงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยครับไปเลาะดูกันเลย เห็นไหมครับ กาบแห้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ใบยังเขียวอยู่นะครับ ใบยังเขียวอยู่เลย อันนี้ได้2ฝัก นี่ครับนี่ก็2ฝักนะครับเพื่อนๆฝักก็ค่อนข้างโอเคอยู่ครับ ให้ดูตรงนี้เนาะ นี่2ฝักเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ2ฝักนี้โอ้โหเท่ากันเลยนะครับ นี่ดูฝักนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับผมที่เคยใส่สายพันธุ์อื่นแล้วไม่ประทับใจนู่นนี่นั่นนะครับผม มีเสียงรถผ่านด้วยขอโทษนะครับผมถ้าเสียงแทรกนะครับผม โอเค ถ้าเคยใส่สายพันธุ์อื่นแล้วไม่ประทับใจนะครับผมก็ลองเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะเพราะผมบ่าวเตหรือว่าเกษตรกรไลฟ์สไตล์เนี่ยผมชอบเปลี่ยนแล้วก็จะหาข้อมูลมา ให้เพื่อนๆพี่น้องที่ทำเกษตรด้วยกันเนาะ สำหรับผมสายพันธุ์นี้ก็โอเคเลยนะครับผม แต่ก่อนผมใส่อีกค่ายหนึ่งอยู่นะครับผม ตอนผมหยอดเนี่ยผมจะใช้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับไม่เหมือนใครนะครับผมทำไม่เหมือนใครเนาะผมทดลองสิ่งใหม่ๆแล้วก็ผม ก็ได้ผลผลิตแบบนี้มา 3-4 ปีแล้วผมไม่ได้เพิ่งมาทำการเกษตรนะครับผมทำมา หลายปีแล้วครับผม ก่อนอื่นต้องเท้าความไปก่อนนะครับผมเมื่อก่อนผมเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างเนาะอยู่ภาคใต้แล้วผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านก็หลายปีแล้วครับผมก็มาหันทำการเกษตรเนาะผมก็เป็นเด็กบ้านนอกนะครับผม แล้วก็อะไรนะอยากมีช่อง YouTube อะไรหรือว่าอะไรเป็นของตัวเองนะครับผมก็อยากถ่ายทอดความรู้หรือว่าประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวทางการเกษตรนะ นี่ครับดูครับ สีของเขานี่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าฝัก เขาเรียกอะไรนะเมล็ดใหญ่แล้วก็ แกนเล็กเนาะครับผม อันนั้นไม่ต้องเป็นกังวลครับเพราะเวลาเราไปจำหน่ายให้กับร้านเนี่ยร้านเขาไม่ถามหรอกครับว่าสีสวยไหมเขาถามว่าหมดหรือยังมีอีกหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับผมอันนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับผมขอแค่ว่าทำยังไงเนาะให้เราได้มีผลกำไรมากขึ้นเวลาเราทำนะครับเพราะว่าเวลาเราจ้างเขาไถเนาะ สำหรับเพื่อนที่ไม่มีรถไถเป็นของตัวเองนะครับผม เวลาเราจ้างเขาไถเวลาเราจ้างเขาฉีดยาหรือว่าเราฉีดยาเนี่ยเราต้องทำเต็มพื้นที่นะครับผมทำเกษตรกรเนี่ยถ้าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับผม ข้าวโพดขึ้นดีก็ ถือว่าผ่านครับส่วนเรื่องดูแลเนี่ยก็ ต่างคนก็ดูแลไม่เหมือนกันเนาะบางคนทำเท่ากันนะครับผมแต่ได้ผลผลิตไม่เท่ากัน ของผมแปลงนี้ประมาณ15ไร่นะครับผมเคยได้อยู่ที่ประมาณ21ตันเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีครับอีกแปลงหนึ่ง21ตันแปลงนี้ผมได้อยู่19ตันเนาะก็คือข้าวโพดฤดูฝนนะครับไม่ใช่ข้าวโพดหลังนาเนาะ เพราะว่าฤดูฝนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ควบคุมได้ยากนะครับพวกน้ำพวกปุ๋ยเนาะก็ให้อะไรครับฟ้าฝนเป็นตัวกำหนดเนาะ เห็นไหมครับ แต่ฝักนี่ออกผมค่อนข้างที่จะพอใจนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆว่าให้ดูแต่ด้านนี้แล้วด้านอีกด้านหนึ่งนะเหมือนกันปะเหมือนนะครับผมเลือกเอาที่สะดวกเนาะผมจะได้เดินดูได้แล้วก็แสงไม่เข้าย้อนเท่าไหร่เนาะ ก็ตามนี้เลยครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ เมล็ดพันธุ์ที่ผมใช้หยอดใช่ไหมครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแถวเขาเรียกว่าแถว ติดถนนครับเพื่อนๆก็จะเป็นดินลูกรังนะครับขนาดดินลูกรังยังได้ขนาดนี้ผมโอเคเลยครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับดินลูกรังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลดปล่อยสารอาหารได้ไม่เต็มที่นะครับใบสีม่วงนี่ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับคือสารอาหารไม่ครบนะครับเขาดูดสารอาหารไม่ครบก็จำเป็นต้อง อะไรเนาะเขาเรียกว่ารวบรวมสารอาหารที่ตัวเองมีทั้งหมดเนาะเขาว่าข้าวโพดอายุสั้นเนาะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะให้เทียบฝักดีกว่าเทียบฝักดีกว่ามาด้านนี้บ้างเดี๋ยวให้ดูแต่ด้านนู้นเนาะ ฝักก็นี่ครับ เดี๋ยวนะ ก็เท่าแขนได้ใหญ่กว่าแขนก็มีนะครับอันนี้โอ้โหมีแอบอยู่ตรงนี้อีกฝักหนึ่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ <laughs> อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคครับมีแอบอยู่ข้างล่างนี่อีกฝักหนึ่งนะครับ ข้างในฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับผม ลองดูครับพื้นที่สำหรับดินดำดินเหนียวดินร่วนอะไรก็ต้องศึกษาที่สายพันธุ์เนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนอันนี้เป็น เขาเรียกโรคใบลายเนาะตัวผู้ ก็มีอยู่ทั่วไปนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสมันก็จะเป็นส่วนน้อยเนาะ นะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในนู่นเห็นไหมครับ ฝักค่อนข้างที่จะเสมอนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะแวะเข้ามาเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับผม ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมยังไงก็ถามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผม ขอขอบคุณจากใจนะครับผม ต่อไปบ่าวเตหรือว่าเกษตรกรไลฟ์สไตล์จะทำคลิปให้มีเนื้อหาสาระมากกว่านี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ